Reading in Action. Loads of stories are waiting.
เมื่อโลกเต็มไปด้วยซอมบี้ ร่วมไขปริศนาไปกับเพื่อนๆซอมบี้ เพื่อตามหาแหล่งที่ซ่อนสมองกัน คริสต์มาสแสนงง ฮาโลวีนหรรษา อีสเตอร์สุดโกลาหล รู้จักและสนุกไปกับวัฒนธรรมต่างแดน ผจญภัยไปกับเจ้าเต่า และหาหนทางอนุรักษ์ท้องทะเล เรื่องสยองขวัญแสนหวาน เมื่อผีในห้องครัว ขอให้ช่วยทำขนม เอาใจวัยรุ่นสายเกมเมอร์ ด้วยเรื่องราวของเด็กสองคนที่อยากหาเงินมาเติมเกม หรือจะเป็นเรื่องหลุดโลกทะลุมิติไปดาวดวงอื่นกันล่ะ
พบกับความสนุกทั้งหมดนี้ได้ใน Reading in Action หนังสือกิจกรรมภาษาอังกฤษที่ไม่ได้แค่อ่านสนุก แต่ยังเป็นการอ่านแบบมีคุณภาพ ให้ผู้อ่านได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการอ่าน Pre-reading While reading และ Post-reading เตรียมความพร้อมก่อนอ่านจากการพูดคุย คาดเดา และเรียนรู้คำศัพท์ อ่านลื่นไหลไม่สะดุด พร้อมคำศัพท์ตัวช่วยนักอ่าน
Jump, run, climb.
ทดสอบความเข้าใจ และทำกิจกรรมหลังการอ่าน ต่อยอดความรู้ไปสู่การประยุกต์ใช้ภาษาในสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การสนทนา การทำกิจกรรมกลุ่ม อีกทั้งสามารถเข้าถึงสื่อดิจิทัล เปิดกว้างการเรียนรู้ไม่จำกัด เรียนรู้ที่ใดเมื่อไหร่ก็ได้ อ่านเรื่องซ้ำในอีบุ๊ก
Please, I want to go to the beach, Mommy.
เล่นเกม ทวนศัพท์
Spring!
และพิเศษสำหรับคุณครู สามารถดาวน์โหลด
Teacher tools.
ตัวช่วยคุณครูในการจัดการเรียนการสอนได้แก่ ไฟล์ Class Quiz สุดท้าทาย เกมแข่งตอบคำถามแบบแบ่งทีม ให้นักเรียนได้ร่วมสนุก แข่งขันกันตอบคำถามช่วงชิงชัยชนะให้กับทีมตนเอง ไร้กังวลด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ ที่ช่วยให้คุณครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น อีกทั้ง Flashcard และ Story Card ใช้ประกอบการสอนและการทำกิจกรรมในชั้นเรียน ให้การอ่านภาษาอังกฤษเป็นเรื่องไม่น่าเบื่อ ด้วย Reading in Action.